สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้และได้ฟังนิทานเรื่องฉันไม่อยากเป็นแกะไปแล้ว แล้วเด็กๆยังช่วยครูแอมทำแบบฝึกอีกด้วยใช่ไหมคะ แต่มันยังเหลือหน้าที่เรายังไม่ได้ทำ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อ่า หน้านี้เลยค่ะ ฟูใช้กระจกบานเล็ก ส่องเห็นแต่หน้า แต่ถ้าเด็กๆมายืนหน้ากระจกบานใหญ่ จะเห็นอะไรบ้างนะ วาดรูปตัวเองเมื่อส่องกระจกบานใหญ่ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้เลยจ้า อ่า ครูแอมสมมุติให้ดูนะคะ สมมุติครูแอมไปยืนที่กระจก ครูแอมวาดรูปตัวเองได้เป็นอย่างนี้ ตัวอ้วนใหญ่เลย ต่อมาค่ะ ครูแอมก็ใส่ชื่อ ชื่อของหนู อ่า ครูแอมก็ใส่ชื่อแอม แล้วเด็กๆชื่ออะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ช่องต่อมาอายุเท่าไหร่ ครูแอมอายุ สามสิบเจ็ด ปี เด็กๆอายุเท่าไหร่ก็เขียนตัวเลขลงไปนะคะ ครูแอมเป็นผู้หญิง ครูแอมก็วงที่ภาพเด็กผู้หญิงค่ะ ต่อมาเขาถามว่าจุดเด่นที่ไม่เหมือนคนอื่นคืออะไร อย่างครูแอมตัวอ้วน เด็กบางคนอาจจะบอกว่าตัวเองตัวเล็ก หรือมีผมยาว ตากลม ก็ได้ค่ะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ นิสัยที่โดดเด่นไม่เหมือนใครของครูแอมนั่นก็คือ ชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ เด็กๆลองทำกันดูนะคะ อ่า หน้าต่อมา นอกจากตำหนิและนิสัยที่แตกต่างกันแล้ว พวกลูกแกะยังมีวันเกิดต่างกันด้วยนะ แล้วเด็กๆล่ะ เกิดวันที่เท่าไหร่ มาเขียนตัวเลขทำปฏิทินเดือนเกิด แล้ววาดรูปหัวใจ ล้อมรอบ วันที่เราเกิดกันเถอะ อ่า เด็กๆดูนะคะ ครูแอมเกิดวันที่สี่ เราก็ใส่เลขสี่ไปตรงนี้นะคะ แต่เด็กๆเกิดวันที่เท่าไหร่ลองถามผู้ปกครองดูนะคะ ครูแอมเกิดเดือนมิถุนา แล้วครูแอมก็ใส่เดือนมิถุนาอีกครั้งหนึ่งทางในกรอบค่ะ จากนั้นเด็กๆเขียนเลขหนึ่งถึงสามสิบ แต่ถ้าใครที่เป็นเดือนที่ลงด้วยคม เช่น มกราคม สิงหาคม จะเป็น สามสิบเอ็ด วันนะคะ ต้องเติมเลข สามสิบเอ็ด ลงไปอีก อีกช่องหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นก็ให้เด็กๆวาดรูปหัวใจในช่องวันเกิดของตัวเองด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูใบงานหน้าถัดไปนะคะ เด็กๆและผู้ปกครองไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า ลูกของเราที่จ้ำม่ำน่ารักแบบนี้ มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ปกติ หรือมีภาวะอ้วนหรือเปล่า ไปหาคำตอบพร้อมกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้คุณพ่อคุณแม่เปิดสมุดวัคซีนของเด็กๆ เพื่อดูกราฟแสดงน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์อายุไปพร้อมกันนะครับ ขั้นตอนการดูกราฟ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูจากแนวนอนก่อน จากนั้นจึงมาดูในแนวตั้ง แล้วลากเส้นตามข้อมูลของเด็กๆ โดยให้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนมาบรรจบกัน ผลลัพธ์ที่ได้ให้ดูจากทางด้านขวาของกราฟ ซึ่งจะถูกแบ่งตามสีว่าเด็กๆมีน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ เมื่อรู้ว่าลูกๆอยู่ในเกณฑ์ไหนแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมดูแลเรื่องอาหารการกิน และการออกกำลังกายของเด็กๆนะครับ เช่น ถ้าลูกมีน้ำหนักค่อนข้างน้อย หรือน้อยกว่าเกณฑ์ ก็ควรทานอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนที่เหมาะสม เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เด็กๆจะได้มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง แต่ถ้าลูกมีน้ำหนักค่อนข้างมาก หรือมากกว่าเกณฑ์ แนะนำให้เข้ารับคำปรึกษากับทีมกุมารแพทย์ เพื่อวินิจฉัยได้อย่างตรงจุดนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สุขภาพเด็กโรงพยาบาลนครธน
เมื่อกี้ดูคลิปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงกัน จากนั้นให้ผู้ใหญ่ช่วยเปรียบเทียบให้หน่อยว่าน้ำหนักส่วนสูงของเราผ่านเกณฑ์ไหมนะ เป็นเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้น ลองดูกันค่ะ เริ่มแรกเราจะใส่วันที่ที่เราทำการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงกันก่อนนะคะ ต่อมาก็เป็นชื่อของเด็กๆค่ะ และช่องต่อไปคืออายุค่ะ อายุเด็กๆอายุเท่าไหร่คะ ใส่เลขลงไป เลือกเพศค่ะ เป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ถ้าเป็นเพศหญิงก็วงกลมเพศหญิง ถ้าเป็นเพศชายก็วงกลมเพศชายนะคะ จากนั้นบันทึกน้ำหนักของตัวเองที่ชั่งได้ แล้วก็ส่วนสูง ต่อมาในช่องสี่เหลี่ยมที่เขียนว่าตามเกณฑ์และไม่ตามเกณฑ์ ผู้ปกครองต้องช่วยดูแล้วค่ะ ให้ผู้ปกครองนำน้ำหนักและส่วนสูงไปเปรียบเทียบในตารางด้านซ้ายมือนี้ ซึ่งได้ดูวิธีการดูกราฟในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็ให้ติ๊กว่าน้ำหนักส่วนสูงเราอยู่ตามเกณฑ์หรือไม่ตามเกณฑ์ค่ะ จากนั้นด้านล่าง เพราะเหตุใดหนูถึงมีน้ำหนักและส่วนสูงเท่านี้ ถ้าบางคนที่ตอบว่าตามเกณฑ์ ก็อาจจะมีเหตุผลที่ว่าหนูรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และดื่มนม น้ำหนักและส่วนสูงถึงได้อยู่ตามเกณฑ์ หรือบางคนมีน้ำหนักที่อ้วนไป ไม่ตามเกณฑ์ เหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะหนูชอบกินขนมหวานเยอะ หรืออาจจะกินข้าวเยอะ ประมาณนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยบันทึกให้ค่ะ ต่อมาค่ะ แกะชอบกินหญ้า แล้วเด็กๆล่ะ ชอบหรือไม่ชอบอาหารอะไร มาวาดรูปหรือไปตัดภาพจากในหนังสือพิมพ์ หรือในนิตยสาร หรือบางคนถ้าบ้านใครมีเครื่องปริ้นก็สามารถปริ้นภาพแล้วมาแปะได้ค่ะ ให้เลือกภาพอาหารมาติดบนจานด้านล่างนี้ ถึงอาหารที่ฉันชอบและไม่ชอบ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้กันจ้า จานแรกสิ่งที่ครูแอมชอบ คือไก่ทอดน้ำปลา ครูแอมก็จะเขียนไปว่าอาหารที่ชอบคือไก่ทอดน้ำปลา ให้ผู้ปกครองช่วยบันทึกได้นะคะ รสชาติของไก่ทอดน้ำปลาของครูแอมก็จะเค็มๆหน่อยค่ะ มีส่วนผสมก็คือปีกไก่แล้วก็น้ำปลา เพราะอะไรถึงชอบ ก็มันอร่อยอะค่ะ ต่อมา อาหารที่ไม่ชอบก็คือมะระผัดไข่ อาหารที่ไม่ชอบชื่อนั้นก็คือมะระผัดไข่ค่ะ รสชาติมันขม มีส่วนผสมอะไรบ้าง ก็จะมีมะระกับไข่ไก่ค่ะ เพราะอะไรถึงไม่ชอบ ก็มันขมยังไงล่ะคะ กินแล้วมันก็ไม่อร่อยอ่ะ อ่า เด็กๆก็ลองดูนะคะ ว่าเด็กๆชอบอาหารอะไร และไม่ชอบอาหารอะไร เด็กๆสามารถเป็นคนวาดหรือเป็นคนตัดแล้วแปะ แต่การบันทึกผู้ปกครองช่วยได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เด็กๆเคยทำอะไรด้วยตัวเอง แล้วได้รับคำชม หรือได้รับรางวัลที่ทำให้หนูรู้สึกภูมิใจ ว่าหนูทำได้ มาวาดรูปและบอกเล่าเรื่องเหตุการณ์ความภาคภูมิใจของตัวเองกันเถอะค่ะ อย่างครูแอม ครูแอมสมมุติให้ดูนะคะ ในกรอบนี้ให้วาดรูปที่เด็กภูมิใจ แต่ถ้าไม่อยากวาด บางคนอาจจะถ่ายรูปแล้วปริ้นได้เลยก็ได้นะคะ อย่างครูแอม ครูแอมรดน้ำต้นไม้ทุกวัน ครูแอมภูมิใจมากเพราะต้นไม้ครูแอมสวยสวยค่ะ อ่า สิ่งที่ทำได้ก็เขียนลงไปค่ะ คือช่วยคุณแม่รดน้ำต้นไม้ คำชมหรือรางวัลที่ได้จากคุณแม่ครูแอมก็คือ เก่งจังเลย ทำให้ต้นไม้สดชื่นแล้วก็สวยงามด้วย ได้จากใครคำชมนี้ ก็คือคุณแม่นั่นเองค่ะ หนูรู้สึกอย่างไร รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้รับคำชมจากคุณแม่ หนูทำอย่างไรเมื่อได้รับคำชมนี้ ครูแอมก็กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ เด็กๆลองไปดูนะคะ ว่าเด็กๆมีสิ่งไหนที่ภาคภูมิใจที่ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ หรืออะไรที่สามารถทำเองได้ และได้รับคำชมหรือได้รับรางวัลนะคะ ในวันนี้เราก็ได้ทำเล่มฉันไม่อยากเป็นแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย